ตอนนี้ผมก็เข้ามาโซนผมรับงานแล้วนะ มาถึงตอน 10:16 แล้วก็ช่วงเวลาอินช่วงเช้าก็คือช่วง 10 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น เปิดรับงานเองนะ ไม่ได้เปิดอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราดูว่างานแรกวันนี้จะมาตอนกี่โมง แล้วก็ incentive ผมแล้วก็เครดิตผมมันมีน้อยลืมเติม เมื่อกี้เพิ่งเติมไปนะครับแต่ว่ายังไม่เข้า ตอนนี้มีแค่300กว่าบาท ที่จริงมันต้องมีไว้สักประมาณ1,000อะ แต่ว่าผมลืม ไม่ได้เติมเผื่อไว้ คือผมก็จะไม่อยู่ขอบๆนะ ผมจะแบบ ขับรถไปแถวทองหล่อเลย แล้วก็ระหว่างขับไปก็เผื่อจะมีงาน มาครับงานแรกมาละแบดมาเลยนะ นี่นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า แบดเป็นยังไง